มาแล้ว มาแล้ว เริ่มออกเพ่นพ่านแล้ว ว่างหันยังนอนขดอยู่ โกบอน จุ๊บ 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 เม่นแคระ มีนามว่าบักโกบอน
อืม เอาตั้งแม่มา
อืม ดมหาหยังบัดนี้ ฮะ ไปแล้ว ไปแล้ว